ก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอ่า มือใหม่หัดส่องนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับหนึ่งหกเจ็ดนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ต้องย้ำกันหลายรอบนะเดี๋ยว <laughs> พี พี เอฟ ซี ทักมาเดี๋ยวจะสับสน อี พี กันนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ อ่าตามชื่อคลิปเลยนะครับ ก็เมื่อวานที่ลงไปก็จะเป็นของใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อวันก่อนที่ว่าไปเดินตลาด ที่ขนส่งนะครับ ในตัวเมืองของจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ของใหม่ก็มีสอบถามมาก็หลายองค์เหมือนกันนะครับ หลายท่านเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีปิดไปนะครับ วันนี้ก็เอาของ เอาของเก่าๆมา ให้พี่ๆชมกันดีกว่านะครับ ก็เผื่อท่านใดที่ยัง ไม่เคยเห็นนะครับ หรือท่านใดที่พลาดไปนะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ เริ่มกันที่องค์แรกนะครับ ก็เป็น เขาเรียกว่าน่าจะเป็นสมเด็จปกโพนะครับ เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ ไอองค์นี้ก็ถ้าเป็นแบบว่าเอากลับมาถ่ายใหม่นี่ผมก็น่าจะถ่ายไปประมาณหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ องค์นี้เนี่ยผมเคยได้มาสององค์นะครับ องค์แรกปิดไปแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีปิดไป นะครับ ก็เป็นสมเด็จ ปกโพนะครับหลวงพ่อกวยเนื้อหาดีนะครับ มีเป็น ตะกรุดอุดอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ แปลกๆนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนนะแต่ว่า พี่ๆ เอฟ ซี ก็ทักมาบอกกันเรื่อยๆนะว่าเป็นของหลวงพ่อกวยก็ผมก็เลยตีเป็นหลวงพ่อกวยไปแล้วกันนะครับ ต่อมาก็เป็นอีก หนึ่ง อองค์สุดที่นะครับ ก็เป็น สมเด็จนะครับ บางขุนพรหมนะครับ ฐานแซมนะครับ องค์นี้จริงๆก็ เกือบจะได้ปิดไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่ราคาก็ แหมเฉียดฉิวนะครับ ต่างกันแค่หลักร้อยนะครับในราคาที่ว่าตั้งไว้ปิดนะครับ นี่ก็เปิดไว้ไม่แรงนะ หลักพันนะครับ หลักพันต้นๆเลย นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูเนื้อกันดีกว่านะครับ ถ้าเป็นสมเด็จนะครับ องค์นี้ก็ค่อนข้าง เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่ที่รักค่อนข้างรักเลยนะครับ เดี๋ยวลองส่องดูนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าครับ เนื้อเขาสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาองค์นี้ตั้งเป็นปกเลยนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็น กลุ่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ปกติเราก็จะมีแต่รูปหล่อนะ วันนี้ก็เอาพวกสมเด็จเนื้อผงเนื้อ อะไรมาผสมกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อกันนะครับ ก็พยายามหาที่ว่าเนื้อหาดีๆนะครับ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ชมกันนะครับ ก็เป็นของเก่านะ วันนี้ก็เปิดไว้แบบราคาแบ่งๆเลยนะครับ นี่ก็เหรียญหลวงพ่อไปนะครับ จอบหลวงพ่อไป สภาพช้ำนะครับ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ เนื้อเขาจะช้ำหน่อย นะครับ พิมพ์ดีเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อยากจะสอบถามราคานะครับ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ก็ หรือจะแอดไลน์มาก็ตามหมายเลขที่ขึ้นมาให้นะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สอง หก เจ็ด สาม หก นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบศึกเมื่อคลิปที่แล้วก็เพิ่งลงไปนะครับ พอดีเมื่อสักพักเนี่ยผมก็ถ่ายเมื่อเนี่ยตอนนี้ผมถ่ายอยู่ก็เย็นแล้วนะครับ เมื่อกี้มี พี่ๆ เอฟ ซี นะครับทักมาถามราคานะครับ ก็เปิดไว้ไม่แพง นะครับ เพราะว่าสภาพเขาสึกนะครับ ไม่ไม่เห็นหน้า ก็เปิดตามราคานะครับ เปิดตามสภาพ อ่าไอ้นี้ก็เป็นเหรียญนะครับ พุทธชินราช ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยเอาลงแล้วหรือยังนะครับ ปีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ห้าเก้าหรือหนึ่งสี่สี่เก้าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเป็น นี่ก็สวยนะครับ กรอบจริงๆก็เป็นกรอบอะไรก็ไม่รู้นะ ทองเหลืองไม่ใช่ทองนะครับ สแตนเลสทองนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะก็เป็นเหรียญเก่าๆผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญ ดีหรือเปล่านะครับ เห็นตามไอ้นี้ ไอ้ชาวบ้านเขามา กองกันนะครับ ผมก็ไปแย่งกับเขามาได้นะที่อยุธยาได้มาที่อยุธยา ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เขาเรียกเป็นพิมพ์ชาวบ้านหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ องค์นี้ จริงๆวันนี้ก็กะจะเอามาแค่ไม่กี่องค์หรอกนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้ก็ จิบเพลินไปหน่อยก็ได้เยอะเลยนะครับ ท่านท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็คนดูเข้ามากันเยอะเลยนะครับ เกือบจะเจ็ดร้อยแล้วนะครับ คนดู หกร้อยกว่านะครับ ตอนนี้ พิมพ์ที่ตาอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็หนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับยี่สิบเก้าคนแล้วนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ เข้ามากันเรื่อยๆนะครับ ถ้าชื่นชอบในพระเครื่องผมก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ แอดไลน์มาสอบถามราคาพูดคุยกันได้นะครับ อยากจะดูรูปองค์ไหนมุมไหนนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของของเก่าซะซะหมดเลยนะครับ ก็เป็น หล่อปั๊มนะครับ หลวงพ่อพรหม น่าจะเป็นปั๊มนะครับ ก็ไม่แพงนะ องค์นี้ก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ เปิดไปหลักร้อย ถ้าใดชื่นชอบทักมาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ออกขาวๆ เป็น พิมพ์เส้นสังวาลนะ มีเป็น เขาเรียกอะไรสร้อยสังวาลอะไรเส้นสังวาลนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้ว่าเขาเรียก ยังไงนะครับ ก็เนื้อแปลกๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเนื้ออะไร นี่ก็อาจารย์ฟุ้งนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับทักมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณสัก สองทุ่มนิดๆนิดๆนะครับ สองสามทุ่ม นี่ก็เป็นจอบอีกหนึ่งองค์นะครับ จอบจอบเล็ก ขออภัยนะครับ ถ้ามือสั่นก็ขออภัยจริงๆนะครับ ต่อมาเป็น ของขวัญ วัดปากน้ำ นะครับ เนื้อหาโคตรดีนะครับ ของขวัญปากน้ำ อยู่ในเลี่ยม เป็นเลี่ยมไอเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่น่าจะใช่เงินนะ ผมดูว่าไม่น่าจะใช่เงิน น่าจะเป็นพวก สังกะสีเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอพลาสติกอีกอีกทีนะครับ ส่วนเนื้อหาเดี๋ยวลองใช้กล้องซูมกัน นะครับ เผื่อจะเห็นเนื้อหาชัดๆ ก็ไม่รู้ว่าเห็นชัดกันหรือเปล่านะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับ เต่าพญาเต่าเรือนนะครับ น่าจะเป็นแบบสำริดนะครับ เนื้อสำริดออก ผสมนะครับ ห่วงน่าจะ ตันนะ รูน่าจะตัน หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็สภาพสึกนะครับ ได้มาก็เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ ตามที่เคยลงไว้ นี่ก็ น่าจะระฆังหลังคอนนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว หรือเป็นอีกอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ข้างหลังมีเป็นแบบจานอุด้วยนะครับ ก็ไปกันไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะนานเดี๋ยว พี่ๆดูกันเบื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นจอบ อ่า เตารีด <laughs> หลังเตารีดของ อ่า หลวงปู่ทวดนะครับ ปีศูนย์ห้า หลวงปู่ทวดศูนย์ห้านะครับ ก็เดิมๆนะครับสภาพ ได้มาก็แบบนี้เลย ก็ พิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงิน รูปหล่อนะครับ องค์นี้ก็ได้มาเพราะชอบเนื้อหาพวกตามเส้นที่วิ่งบนตัวหลวงพ่อท่านนะฮะ อยากจะรับชมมุมไหนองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้าว่าง เป็นปิดตานะครับ เลี่ยมเก่าๆ เป็น ถมรักปิดทอง อยู่ในเลี่ยมนะครับ สังกะสีหรือเปล่า เนี่ยวัสดุแบบนี้ผมก็เห็นหลายหลายองค์นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นะครับ เห็นเลี่ยมกันเยอะ นะครับแบบนี้ ต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เนื้อหาใช้ได้นะครับ ของเก่าของเรานะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ทักข้อความมาได้เลยนะครับ ทัก แอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ตอนช่วงต้นๆคลิปนะครับ องค์สุดท้ายของเราก็เป็น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เป็นของหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อดิน พิมพ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ นานๆทีจะได้เจอ องค์นี้ก็ยังไม่สุดท้ายลืมเลย ชิ้นสุดท้ายจริงๆก็เป็นตะกรุดนะครับ ก็อันนี้ก็สภาพแบบว่าเดิมๆนะที่ผมเคยได้มานะครับ ก็ใครที่ชอบสายเครื่องรางนะครับ ของ จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาตีเป็นหลวงพ่อพิษหรือว่าหลวงพ่อเตียงนะครับ ในสภาพแบบนี้ นะครับ ก็จะมียันพอเห็นเป็นลางๆนะครับ ท่านใดที่รู้ที่นะครับ ก็บอกได้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ในภารกิจของผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตะกรุดเนื้อเนื้อเขาสุดยอดจริงๆนะ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วชื่นชอบก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ